สวัสดีทุกคนที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ อยากจะบอกจังเลยว่าใครนะคะที่กำลังตามหาบ้านริมน้ำสวยๆสไตล์อังกฤษนะคะ อยากจะให้ทุกคนชมคลิปนี้ให้จบนะคะ ตั้งอยู่ที่โซนอ่างห้วยยางนะคะ ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ กับเนื้อที่เยอะๆเลยค่ะ จุใจ แปดสิบ ตารางวาด้วยกัน ที่มองเห็นเนี้ยนะคะ จะเป็นบริเวณของลานจอดรถ เราสามารถจอดรถได้ถึงสามคันเลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งเป็นแบบนี้ไว้ให้นะคะ ถนนโครงการนี้กว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นสวนข้างๆบ้านนะคะ มองเห็นแบบว่า เอ่อ โล่งสบายแบบนี้เลย หน้าบ้านเนี่ยออกสไตล์แนววินเทจวินเทจหน่อยนะคะทุกคน สีขาวๆมินิมอลมินิใจกันเลย เดี๋ยวเราเข้ามาดูโซนข้างในตัวบ้านกันนะคะ ในบ้านนี้มีขนาดนะคะคือ สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องรับแขกนะคะ กว้างมากโล่งแบบว่า เอ่อ โปร่งสบายเลยค่ะทุกคน ส่วนเดินมาทางนี้นะคะ ก็จะเป็นโซนของ เอ่อ ห้องนอนแล้วก็มีประตูนะคะ เปิดออกไปด้านหลังได้อีกนะคะ อันนี้เป็นบันไดชั้นสองนะคะ สวยงามวิบวับเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำในบริเวณชั้นหนึ่งค่ะ กว้างขวางมากๆนะคะ สำหรับท่านใดที่บ้านอาจจะมีผู้สูงอายุอาจจะนอนชั้นหนึ่งชั้นล่างได้ เดี๋ยวเราขั้นขึ้นไปบนชั้นสองกันนะคะ เมื่อเดินขึ้นมาบนชั้นสองแล้วนะคะ ก็จะมองเห็นภาพบรรยากาศข้างนอกแบบนี้ แล้วก็จะเป็นห้องนอนชั้นสองห้องที่สองนะคะ ตรงนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็น master bedroom ห้องนอนใหญ่นะคะ มีระเบียงออกมารับลมชมวิวด้านนอกแบบนี้นะคะ กว้างๆโล่งๆกันเลย นะคะ อยากจะบอกจังเลยว่าห้องนอนกว้างมากค่ะทุกคน สำหรับท่านใดอยากจะต่อเติมเป็นกั้นอีกหนึ่งห้องก็ได้นะคะ แต่ว่าเราทำเป็นห้องโล่งๆแบบนี้ไว้ให้ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ตกแต่งสวยงาม เดี๋ยวเราไปดูโซนรอบๆของบริเวณโครงการนะคะ นี่ที่ควรเห็นอยู่นะคะ สวยงาม ร่มรื่นนี้กำลังตกแต่งนะคะ จะเป็นแบบว่าสไตล์คาเฟ่นะคะ ตรงนี้ มองเห็นวิวน้ำนะคะ อ่างห้วยยางนี่ค่ะ ตรงนี้นี่เองค่ะทุกคน ยามเย็นๆนะคะ เข้ามาชมแล้วก็จ็อกกิ้งวิ่งออกกำลังกายนะคะ ได้แบบสบายใจมากเลยทีเดียว เดินออกมานิดเดียวค่ะ จากเมื่อกี้ที่บัวรีวิวบ้านให้ดูเนี่ยค่ะ ก็เดินออกมานิดนึงถึงริมน้ำเลยนะคะ มองไปก็เห็นบ้านหลังคาบ้านตรงนั้นนะคะ นิดเดียว หากท่านใดที่สนใจนะคะ เดี๋ยวบัวให้รายละเอียดเพิ่มเติมไว้บนคลิปนี้ หรือว่าติดต่อนัดหมายชมบ้านตามเบอร์โทรนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ